สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ได้เวลามาเฉลยกันแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าสำหรับพืชนะคะที่มีหลากหลายสีนะคะและที่สำคัญเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะคะคำตอบก็คือ ราชินีแห่งไม้ใบนะคะหรือว่าบอนสีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะในกลุ่มผู้ที่นิยมชมชอบนะคะเรื่องของไม้ประดับค่ะและที่สำคัญนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการมากๆในตลาดต่างประเทศค่ะ
ซึ่งสวนบอนสีที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้นั้นนะคะก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์บอนสีกว่าร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะทั้งพันธุ์ดั้งเดิมนะคะทั้งพันธุ์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะในเกษตรมีดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Hello สวัสดีครับ เกษตรมีดีวันนี้พามาดูไม้ประดับ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจส่งออกต่างประเทศ นั่นก็คือต้นบอนสี ที่นี่สวนพิพัฒน์พงศ์ปลูกบอนสีกว่า หนึ่งพัน ชนิด ทั้งพันธุ์เดิมและพันธุ์ที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าคนที่สามารถเพาะพันธุ์บอนสีเป็นพันธุ์ชนิดคือใคร ไปหาเขากันเลย
ชอบสีสันของใบครับ เพราะว่าสีสันของใบมัน มันโดดเด่นกว่าไม้ตัวอื่นพันธุ์สีครับหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ส่วนมากจะเป็น ไม้ที่ว่าใบเป็นสองสีครับ ที่นี่จะมีหลายหลายตัวที่สุดครับ รายได้ก็เป็นประมาณเดือนก็ ต่ำๆก็ประมาณห้าหกหมื่นถึงแสนบาทครับบางเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าในประเทศก็ส่งพวกแม่ค้าตามสวนจตุจักรเนี่ยครับสวนจตุจักรแล้วก็มี ตามเป็นพวกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็รับไปขาย ต่างประเทศก็พอมีเข้ามาบ้าง ส่วนมากต่างประเทศก็เป็นพวกยุโรป อเมริกาก็กำลังติดต่อกันอยู่ครับ
กว่า สิบสอง ปีที่พี่พิเชษปลูกต้นบอนสีอย่างจริงจัง เพราะมีความรักต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆ คุณพ่อของพี่พิเชษสนใจเรื่องบอนสี และพี่พิเชษก็ได้เริ่มสนใจการเลี้ยงบอนสีมาเรื่อยๆ สืบต่อจากคุณพ่อ จนตอนนี้ในสวนมีบอนสีมากกว่าหมื่นต้น มีพ่อค้าและผู้ที่ชื่นชอบมารับซื้อถึงที่สวน นอกจากนั้นยังมีนายหน้ารับซื้อไปส่งขายที่ต่างประเทศอีกหลายประเทศ บอนสีเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนชื้น จึงต้องทำซุ้มเหมือนตู้อบไว้ จำกัดอุณหภูมิยังไงล่ะครับ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้ แต่ราคาไม่ค่อยเล็กเลยนะครับ เริ่มจากต้นละ ยี่สิบ บาท ไปจนถึงแสนบาท แถมยังมีดีได้ไปออกร้านที่ตลาดนายกเลียบคลองผดุงกรุงเกษม ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์เห็นต้นบอนสีของพี่พิเชษก็ถูกอกถูกใจ จึงตั้งชื่อให้ว่าแดงชมพูด้วยล่ะครับ
เทคนิคของผมก็คือใช้เลือกดิน ดินที่ดีที่สุดก็คือดินใบก้ามปู ต้องเป็นแท้ๆครับไม่ต้องผสมใบอะไรเลยผสมกับดิน ใบก้ามปูสามส่วนดินหนึ่งส่วน แค่นั้นครับมันจะบอนสีก็จะโตโดยธรรมชาติไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเร่งถ้าอยากจะปลูก ก็แนะนำ เลยว่าทุกคนต้องมีใจรักก่อนครับรักในพันไม้ที่ ในบอนสีครับรักก่อน แล้วส่วนเรื่องรายได้หรือเรื่องการค้าขายเดี๋ยวมันจะตามมาเองครับ อันนี้รายได้ บอกไม่ได้ว่าจะตามอะไรแต่ถ้ามีใจรักแล้วยังไงก็ รายได้มันมันมากกว่าเงินทองอยู่แล้วครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับบอนสีที่สวนพิพัฒน์พงศ์ไม่ธรรมดาจริงๆส่งประกวดได้รางวัลมากมายและยังเพาะพันธุ์เองโด่งดังทั้งในและต่างประเทศจนส่งขายไม่ทันหากท่านผู้ชมทั่วประเทศมีความสนใจที่จะเลี้ยงบอนสีติดต่อสอบถามพี่พิเชษได้นะครับพี่เขาใจดีมากสอนทุกอย่างเกี่ยวกับบอนสีมารำมาเรียนขอความรู้ได้ที่สวนพิพัฒน์พงศ์ได้เลยครับ แจ๋ว
ค่ะบอนสีนี่เป็นพืชที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสีสันของใบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีศักยภาพในการส่งออก แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เกษตรกร เพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญค่ะวันนี้จับกระแสเกษตรจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมให้นำเอายางพารามาใช้ในแวดวงของอุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ